สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาไปซื้อกับข้าวมาจาก Little Rock นะคะ ใช้เงินหมดไปแปดร้อยกว่าเหรียญนะคะมาดูกันนะคะว่าเราอ่ะมีได้อะไรมาบ้างนะคะเนี่ยค่ะ ใช้เงินไปหมดแปดร้อยนะคะแปดร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะกลายถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ยี่สิบสี่น่าจะสองหมื่นห้าราวสองหมื่นห้าสองหมื่นหกพันบาทนี่นะคะ นะคะเนี่ยภายในกุ้งแม่น้ำมาเดี๋ยวค่ะตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แพ็คนั่นประมาณสามสิบเหรียญนะคะยี่สิบเก้าเหรียญไม่รวม tax นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ขนมปังน้องน้อยมาดาจ้ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาของใส่ตู้กับข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดตู้มาค่ะอันนี้เป็นตู้ที่มีของอยู่แล้วนะคะของเก่าอะค่ะ อันนี้แล้วก็ไปซื้อมาใหม่อีกนะคะนี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็ได้ข้าวเหนียวมาสองถุงนะคะถุงละประมาณยี่สิบห้ากิโลอะค่ะ แล้วก็มีกล้วยข้าวโพดลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็ผักต่างๆนะคะ ก็มะม่วงนะคะมะม่วงเขียวเสวยบ้านเรานะคะเนี่ยค่ะ นำเข้ามานะคะ แพงนิดนึง <laughs> แล้วก็มีหอมแดงมี เผือกนะคะแล้วก็มีมันสำปะหลังมี มันเทศนะคะมีหลายอย่างเลยค่ะเพราะว่าไผ่จะซื้อตุนไว้แล้วก็ทำของหวานทำอะไรให้ลูกชายกินนะคะแล้วก็ ทางหนุ่มก็จะเป็นพวกไก่พวกมะละกอน้ำตาลปี๊บอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็อาหารกระป๋องก็จะเป็นพวกผลไม้แล้วก็ผักผักอย่างเงี้ยค่ะเป็นพวกเห็ดแล้วก็เป็นพวกลำไยลิ้นจี่เงาะอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเงินสองหมื่นห้าพันบาทเนี่ยของที่ได้ที่อเมริกานะคะก็จะได้นิดหน่อยนะคะ ไม่เหมือนถ้าเราไปซื้อเองที่เมืองไทยเองถ้าสองหมื่นห้าพันบาทโอ้ เองอยู่ได้ นานเลยค่ะอันนี้อยู่ได้หนึ่งเดือนครึ่งนะคะของทั้งหมดเนี่ย พวกกับข้าวที่ซื้อมาเนี่ยผักอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ได้ ไม่ถึงหนึ่งเดือนครึ่งหรอกประมาณเดือนหนึ่งแล้วกับข้าวที่ไปซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเดือนหนึ่งไผ่จะไปซื้อของครั้งหนึ่งนะคะเอ่อถ้ามันเหลือก็จะตุนไว้แบบนี้ค่ะพวกน้ำปลาน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไผ่ก็จะตุนไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคแล้วตอนนี้ไผ่จะจัดของใส่ตู้ก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เต็มทุกตู้นะคะ เนี่ย ฝั่ง ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นพวก หอมแดงกระเทียมพวกมันนะคะ ขนมนี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตาม รับชมรับฟังกันนะคะวันนี้ไผ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปทำกับข้าวก่อน เราเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ